ไหนดูดิเฮีย มีแต่คนอยากเล่นบักหานี่นะเว้ย แทบจะมี
อ๋อ
อยากเล่นมากกว่าคุณเวนเดอร์อีกหลายคนนะกูดูมา มันเป็นตัวตัวเก่าไง
เอาวะ โดนเท่ขนาดนั้นเลย
ก็ไม่เก่าหรอกมันก็ห้าสิบที่เนี่ยตัวมัน นี่เด้สีเหลืองลำ
สีเหลืองเลย
อย่าดันเล่นสัตว์ละไอ้เนี่ยอยากเล่น
Horns will look great on my.
Takeda Takeda อาวุธมันเคโทสเลยสัตว์
โอ้ยเหมือนเกียร์ตัว
กูเห็นมันมีดาบเลเซอร์นะภาคภาคนี้ไม่รู้มีไหมภาคนี้ พูดเหรอ
ยอดดาบอีเสือตัวยัง
เออ ไม่รู้กูก็ไม่รู้เลย
เท่
มันเนี่ย โคตรเท่เลย จ้า อาวุธอาวุธแต่อาวุธอันนี้เหมือนเดิมไอโซ่ไอโซ่เนี่ย โอ้ นั่นไงล่ะไม่ใช่ไม่ใช่มันก็เป็นอันนี้นี่แหละ มันใช้อันนี้แหละฟันเหมือนเดิม โอ้ยยังมีเกาะด้วย
อุ้ย อุ้ย
ฟาดอุดแรงแม่งโคตรไกลเลยเฮีย โอ้โหจักโกได้แน่นอนโอ้ยท่าปลาเหมือนเดิม
พวกผม ยอดดาวกระจาย
ตัวแม่งเท่จริงๆเลย อุ้ย โอ้โห โคตรเท่น่าจับมันอะ
Ooh, let's say I pair you with an archer.
ก็จับเหยียบขาแล้วโดนดาวกระจายแล้ว
เออ
Soldiers. I don't want to be in some super team action movie.
ตัวมันเท่ว่ะ I don't understand me นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ ดี
ดูว่าจะใช้ท่าเกียร์ตัว
เออ ยี่โคตรเท่ Takeda โอ้นี่ไงอันนี้นี่มันเออตัวตัวภาคภาคที่แล้วมันจะยิงดาบเลเซอร์ขึ้นมานะอันนี้เป็นระเบิด
โอ้ อ๋อ
นี่อุ้ย
อืมเย็ดเท่เย็ดเท่
เจ๊เจ๊
เย็ดเท่
ไอสัตว์โคตรเท่เลย
ไอ้เหี้ย เอาเป็นคอมโบเลยสัส
เดี๋ยวล็อก ล็อกลีไอสัตว์ อืม เอาตัว เป็นไฟว่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ดาบแต่เป็นไฟเอออย่างนี้ดีดีแล้วดีแล้วอาวุธเป็นอย่างนี้แหละอ้าว เอาไซแลกเปลี่ยนใหม่แล้ว ไซแลกเปลี่ยน assist เออเท่ดีขึ้นดีขึ้นไม่ปกติไม่มีใครชนะกันหรอก
เป็นแหลกเปลี่ยนเหรอ
ไม่มีใครชนะอู้เชี่ย โอ้แม่งดูเล่นยากว่ะ
เย็ดเท่
แต่แม่งก็ดูเท่
เออ
อืมปักสองหุ่นยนต์นี่แม่งเปลี่ยน assist ใหม่พอสมควรเนี่ยปรับ ปรับปรับปรับพูดว่าปรับ
เออ
ฟาด เอาแล้วโอ้ยดาวใจ
อืม
โอ
โอ้โห้ ยิงเยอะด้วยนะเหี้ย
เออ อันนี้ก็ท่าเดิมอยู่แล้ว เฮ้ยชุบ โอ้ โอ้
เหี้ย
ท่าเป็นโคตรเท่เลยอ่ะ
มาเตะอะไรเงี้ย
เฮ้ยท่ามันเท่จริง เอาดู fatality หน่อย รับอุ้ย อ๋อ เหลา เย็ดเย่ อืม ตัวมันเท่ว่ะไอ้เหี้ย
เออเท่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 อาเซียชอบชอบอาเซียเท่ดิ
อืม
ดึงมาเตะหลัง
มา ดึงมาเตะมาวันที่อะไหรยี่สิบสามเหรอยี่สิบสามเดือนนี้
เนี่ย
เออเมื่อกี้
เดี๋ยว
นี่ไงจุลจุลียี่สิบสาม
โอ้โหสามมือตัวดิ แม่นบ่เดือนนี้เลยนะ
ก็เนี่ยมันจุลายจุจุลี ก็เดือนนี้นี่ไม่ใช่เหรอ
โคตรเร็วอ๋ออ๋อวันนี้สิบห้านี่หว่าไม่ใช่ยี่สิบอ๋ออังคารอยู่
เออสิบห้าไอสัตว์
อังคารหน้า
แต่แม่ง fatality แม่งเท่จริงเอ้ยไม่ใช่
ถ้าไม่ตาย
เอ็กซเรย์ไม่รู้พูดยังไง
เออ
อ๊บเกาะ
ดึงมา
เฮ้ยตึมโหโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
โคตรโคตรยินจา
เออ ตัวแม่งโคตรเท่แม่งน่าเล่นอยู่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้แต่ถ้าเงี้ย มันหมายความว่าอะไรรู้ป่ะ
หมายความว่าอะไร
มันหมายความว่างาน อี ที อ่ะเขาอาจจะเซอร์ไพรส์เราโดยการบอก ดี แอล ซี ของเซตเซตต่อไปก็ได้
อ๋อ
เออเพราะว่าไอ้เหี้ยนี่มันมาก่อนงานอีโวเนี่ย
อืม
มันมายี่สิบสามใช่ไหมล่ะก็แสดงว่างานอีโวมันมายี่สิบเท่าไหร่สักอย่างอ่ะจำไม่ได้แต่ถ้าไอ้เหี้ยนี่โผล่มาก่อนงานอีโวก็แสดงว่า ในงานอีโวมันต้องมีอะไรใหม่กว่าบักหาเนี่ยกว่า Takeda
เออ
ก็อาจจะเป็นแบบแต่เราจะได้เห็นแต่ละตัวมายืนแบบเหมือนเหมือนเหมือนภาคเหมือนเมื่อกี้
เออ
เอ
หรือไม่ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs>
อ โอ้ยไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่ได้ตอนนี้ Mortal Kombat คนเล่นน้อย มันต้องเรียกเรตติ้งกลับมาครับงานในโวเป็นเป็นถ้าจะเป็นทางเดียวละ ไม่มาไม่ได้ โอ้ยเหี้ยโคตรเท่เลยเหี้ยท่ามน่ะ ดูเล่นยากจริง combo มันอะ <laughs> ชับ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  เสียดายไม่มีท่าที่มันแบบ หมุนหมุนเร็วๆอะ หรือมีแต่ไม่โชว์ไม่รู้เหมือนกัน น้ำแข็งใครวะกูเพิ่งสังเกตออฟฟรอสเหรออันนี้น่าจะเป็นท่าใหม่เหมือนกันปะถ้าผิดฟรอสไม่น่ามีท่านี้
กำแพงน้ำแข็ง
อืม ปั๊บปั๊บขึ้นปั๊บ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 โอ้ยเหี้ย คนเฮเต็มอะกูบอกเลยตัวเนี้ยคนเฮแม่งเต็มแน่นอน